สวัสดีค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราก็พาไปชมทางเข้าใหม่วัดพระแก้วไปแล้ว ซึ่งก็มีคำถามมาว่า เอ๊ะ เข้าทางใหม่แบบนี้แล้วจุดที่เคยถ่ายภาพเดิมที่เป็นสนามหญ้า เห็นวิวพระศรีรัตนเจดีย์ที่เป็นองค์เจดีย์สีทอง เห็นพระอุโบสถวัดพระแก้ว ยังสามารถไปถ่ายภาพได้ไหมนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปดูกันว่า ไปได้หรือไม่ค่ะ ตรงนี้ที่เราอยู่นะคะ ด้านหน้าก็คือประตูวิมานเทเวศซึ่งเป็นประตูทางออกนะคะ โดยเลี้ยวขวาไปทางนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายภาพเดิม ซึ่งยังสามารถเดินไปได้อยู่ค่ะ ตรงแยกนี้นะคะ เราก็จะเห็นป้าย จุดถ่ายภาพ แล้วก็เดินตามลูกศรไปทางขวานี่เลยค่ะ ซึ่งก็จะผ่านพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ใครที่มาเที่ยววัดพระแก้วมาพระบรมมหาราชวัง แล้วก็อยากมีภาพถ่าย ตรงจุดนี้เป็นที่ระลึกเนี่ยก็ยังสามารถเดินมาถ่ายภาพตรงนี้ได้อยู่ค่ะ วิวนี้เลยนะคะที่อยู่บนเหรียญบาทนั่นเอง นี่นะคะยังสามารถมาถ่ายภาพจุดนี้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่ว่าต้องเดินอ้อมมานิดหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ของประตูทางเข้าเดิมคือประตูวิเศษชัยศรีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากมีภาพสวยๆนะคะ เห็นวิวสนามหญ้า พระศรีรัตนเจดีย์ เจดีย์สีทององค์นี้นะคะ แล้วก็วัดพระแก้วก็ยังสามารถมาถ่ายได้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากเดินชมพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระแก้วแล้ว ก่อนจะเดินออกประตูวิมานเทเวศก็สามารถเลี้ยวขวาแวะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนได้เลยค่ะ